ครับ ให้ดูยอดที่เสียบบนตอกระทุ่มนานะครับ อันนี้ทำครั้งแรกเลยยังไม่ได้มีความรู้ ก็ใช้มีดบากลำต้นลงไปเลยครับ แล้วก็เอายอดมาเสียบเข้าไปแล้วก็พันเทปนะครับ ทีนี้ด้วยความไม่รู้มันก็ติดอยู่ยอดเดียวนะครับ ยอดนี้ก็เริ่มตายแล้วเนี่ย แล้วก็มีอีกสองคู่ที่ผมเสียบลักษณะเดียวกันตรงนี้ก็ตายแต่ยอดนี้นำมาเสียบใหม่นะครับ อันนี้ติดแล้ว ติดทั้งสองยอดแล้วครับเริ่มแตกยอดออกมาแล้ว ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ติดตาอีกตัวหนึ่ง ครับมาดู ที่ติดตากระท่อมไว้นะครับ นี่ตอกกระทุ่มนานะครับเพราะว่ากระทุ่มมันงอกตรงนี้ก็เลยติดไว้ที่นาเลย มาดู ที่ติดตาไว้นะครับ นี่ ก็ติดไปทุกกิ่งเลยแล้วฮะเริ่มจากดูกิ่งนี้ก่อน นี่ ติด ตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นยอด กระท่อม ตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เป็นกระทุ่ม แล้วก็มาดู ตัวนี้นะฮะเริ่มแตกออกมาแล้ว อันนี้ผมติดช่วงประมาณ ที่กระท่อมปลดล็อกนะฮะประมาณวันที่24 25ตอนนี้วันที่14แล้ว ประมาณ20วันนะฮะ ตาที่ติดก็คือไม่ได้ลอกเปลือกนะครับเป็นตาแบบผ่าครึ่งเลยฮะ เพราะว่ากิ่งที่ได้มามันเล็ก ก็ผ่าครึ่ง คือตาแบบนี้ผมก็ผ่าครึ่งออกมาเลย อันนี้มาติดทีหลังนะฮะ วิธีกระตุ้นให้แตกยอดก็คือพอเราติดตาตรงนี้เราก็หักกิ่งที่เหลือออกอย่าเพิ่งตัดออกนะฮะ เพื่อให้เขาได้สังเคราะห์แสง อันนี้ผมก็ลองตัดเหมือนกัน ตัวนี้ลองตัดนะครับ โดยที่เรา มันจะแตกช้ากว่าตัวที่หักไว้นะ สองตอนนั้นหักไว้ก่อน เพิ่งมาตัดออกเมื่อวานก่อน อันนี้เสียบยอดแบบ ฝากข้างครับอันนี้ แตกขึ้นมาแล้วนะฮะกระท่อม อันนี้เป็นยอด แก่หน่อย ไม่ได้ติดตานี้ฝากข้างเสียบยอด นี้ด้วย แตกขึ้นมาแล้ว คือมันทดลองอยู่สองแบบตัวนี้ฝากจากข้างบนเลยก็ติดนะฮะ ตัวนี้ฝากต่ำลงมาหน่อยเผื่อยอด ของต้นตอเดิมด้วย ก็ติด ถ้าเป็นตออ่อนตอหนุ่มประมาณนี้ มันก็ติดนะฮะ ตัวนี้นานแล้วเนี่ยไม่ได้ แต่ไม่ติดเพราะว่ากิ่งแก่ครับกิ่งของตาของกระทุ่มมันแก่ แต่ก็ยังเขียวอยู่นะฮะ น่าจะติดเนี่ยแต่ว่ายังไม่แตกตาออกมา ก็รอดูต่อไป ทีนี้ก็จะเป็น กระท่อมที่อยู่กลางทุ่งนา เพื่อ เป็นยาสมุนไพรตอนเราทำงานหนัก จะได้ช่วยเสริม ครับเดี๋ยว ไปดูอีกตอหนึ่งแล้วกันที่ผมเสียบยอดไว้ ครับ ต้นนี้ซื้อมาจากลุงที่บ้านนะครับ แก เอากระท่อมมาติดบนตอกระทุ่มนะครับเป็นการติดตาต้นนี้ วันที่ผมซื้อมา มันเพิ่งแทงยอดชั้นนี้นะฮะ ชั้นที่สอง หนึ่ง สอง ยอดนี้เพิ่งแทงออกมา ก็วันที่กระท่อมปลดล็อกนะครับผมก็ไปหาซื้อมา อันนี้มันแทงยอดออกไปแล้วอีก หนึ่ง สอง สามชั้นนะครับประมาณ20กว่าวัน แล้วก็ฝั่งนี้ ก็แทง3ชั้นเหมือนกัน เป็นการติดตาบนกระทุ่มนานะครับ แกติดมาได้อยู่สองตา มีอีกต้นหนึ่ง คือในตอเดียวมันมี3กิ่ง กิ่งนี้แกติดไม่ได้มันเสีย ยอดนี้ผมก็เลย เอามาเสียบทีหลังนะครับอันนี้ติดดีแล้ว ถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับ อีก